รัอากาศเอกกำทนสินทวานนท์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานสากลไทยก้าวไกลสู่สากลโดยกรมส่งเสริมสากลร,ร่วมกับขบวนสากลทั่วประเทศจัดขึ้นณสูนอมพรโดยมีนายสมชายชานารงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมสากลให้การต้อนรับ เนื่องจากปีนี้องค์การสหประชาชาติกำหนดเป็นปีสาก,สก์สากลกรมส่งเสริมสาก์จึงได้ร่วมการจัดงานสาก์ไทยก้าวไกลสูส่สากลเป็นวุ่งหวังในการประชาสัมพันธ์งานสาก์ให้เป็นที่รู้จักแก่ประชาชนทั่วไปภายในงานมีการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆจากสาก์ผู้ผลิตกว่า300ล้านค้าคัดสรรของดีแต่ละจังหวัดและภาคต่างๆมาจำหน่ายเต็มพื้นที่พร้อมกันนี้พลอ,อากาศเอกกำพลสินธวานนท์องค์ตรี ได้มอบเข็มและโล่ประกาศกิติคุณแก่นักสาการแห่งชาติประจำปี2554ซึ่งเป็นบุคคลที่เสียสละและอุทิศตนทำงานเพื่อสาการแห่งแท้จริงการจัดงานสากรไทยก้าไลสาการณในวันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆก็คือว่าปีนี้เนี่ยยูเอ็นประกาศให้เป็นปีสากรสากลเพราะในประเทศไทยเนี่ยสามาชิกของ UN ก็มีกิจกรรมที่จะร่วมเฉลิมฉลองที่สําคัญประการหนึ่งก็คือว่าการยกระดับมาตรฐานของสากลไทยทั้งเรื่องของสินค้าคุณภาพสินค้าและผลิตผลจากสากลเพื่อแสดงให้โลกรู้ว่าสากลไทยนั้นเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะเป็นทั้งคู่ค้าและก็เป็นผู้นาผลผลิตที่มีคุณภาพเพื่อออกสู่สากลงานสากลไม่ได้อยู่ที่กรมเสริมสากลทีเดียวไม่ได้อยู่แค่สมาชิกสากลบันแต่เป็นเรื่องของคนในชาติที่ต้องช่วยกันเพื่อจะใช้แนวคิดในการพัฒนาประเทศ การจัดงานสนากลไทยก้าวไกลสุดสากลครั้งนี้เป็นการรณรงค์ลุกระดับมาตรฐานสินค้าสากลสู่ระดับมาตรฐานสากลและเป็นที่ยอมรับของตลาดทั้งในและต่างประเทศให้สมาชิกสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเองและพัฒนากลุ่มของตนให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป